สวัสดีนะครับทุกๆคนมาพบกันกับโค้ชแบงค์สอนออกกำลังกายสไตล์บ้านๆนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะของการเล่นเวทเทรนนิ่งนะครับวันนี้ก็จะมาเช็คสภาพสักหน่อยนะให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะครับว่า กล้ามเนื้อพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับขออนุญาตจิบน้ำแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับเช็คสภาพนะครับ เพื่อจะทำให้ทุกคนมีกำลังใจในการออกกำลังกายเล่นเวทเทรนนิ่งต่อไปนะครับขออนุญาตถอดเสื้อเนาะ เสื้อจะคับหน่อยนะครับ ผมใส่เสื้อเบอร์ เอ็กซ์ แอล นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะวัดหน้าอกให้ดูนะครับ ว่า พัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับทุกคน หน้าอกได้ประมาณหนึ่งร้อยเซนนะครับทุกคน ครับ แล้วอันนี้ก็จะมาให้ดูแผ่นหลังนิดนึงนะครับเพื่อนๆทุกคน โอเค ว่าพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับ บางคนก็จะบอกว่าเอ๊ะโค้ชแบงค์ชอบอวดอันนี้ไม่ได้อวดนะครับเพื่อจะทำให้ทุกคนมีกำลังใจในการออกกำลังกายเล่นกล้ามต่อไปนะครับ โอเคครับผมประมาณนี้ครับ